อัปเดตนะคะข่าวของ blackpink ค่ะ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะคะหวีดงานของลิซ่ากับคลิปการเปิดตัวนิทรรศการ Bvlgari Color ไปแล้วนะคะ ก็มาดูความเคลื่อนไหวค่ะของอีก 3 สาวกันบ้างนะคะ เริ่มจากโรเซ่ค่ะ เธอยังคงไปร่วมรายการนะคะ The Sea of Hope ค่ะ ใน EP ที่ 4 อย่างต่อเนื่องนะคะ ไหนใครกำลังดูอยู่บ้างนะ ขอเสียงหน่อยค่ะ เห็นโมเมนต์นะคะที่น้องแชงนะคะมีการหาโต๊ะไม่เจอนะคะ โอ้น่าเอ็นดูมากๆค่ะ รายการนะคะเริ่มตอน1ทุ่มตรงค่ะ วันนี้เนี่ยก็มีภาพโปรโมทนะคะ กับอีดงอุกออกมาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหนนะ ถ้าอยากจะดูเนี่ยลงไปที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ ถ้าใครไปไม่ถูกนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูค่ะ เห็นเธอมาทักทายบลิงด้วยนะคะ และก็มีการมาอวดกระเป๋าใบใหม่ของทาง Dior ค่ะ ที่ส่งมาให้กับเธอนะคะ และก็เนี่ยนะคะ มีการปักชื่อของเจ้าดันกอมเอาไว้ซะด้วยค่ะ เอ๊ะ นี่เป็นกระเป๋าใส่น้องหมาหรือเปล่านะคะ แหมก็เป็นน้องหมาเซเลบเนาะ ก็ใช้ของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็คาดว่าค่ะใบนี้จะหลายหมื่นด้วยนะคะ พร้อมกับมีการนะคะส่งชุดนอนค่ะ แล้วก็ช่อดอกไม้ช่อโตมาให้กับเธอค่ะ ซึ่งพี่ซูค่ะก็อดใจไม่ไหวนะคะ เธอมีการมาอัปเดต IG นะคะ อวดชุดนอนสวยๆของเธอให้เราได้ดูอีกด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะสำหรับสาวเจนนี่ค่ะ วันนี้นะคะเห็นเธอมาอัพ IG ด้วยรูปภาพของเธอนะคะ ขณะที่อยู่ในบรรยากาศเนาะวันพักผ่อนสบายๆนะคะ หลังจากที่เธอก็ไปเล่นกับน้องหมานะคะ แล้วก็มีการเยี่ยมชมงานศิลปะนะคะในสตูดิโอมาแล้วค่ะ เธอก็มานั่งถ่ายรูปด้านนอกนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ มาพร้อมกับแคปชั่นนะคะต้นตะบองเพชรกับดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่านะคะ เธอยังคงอยู่ที่อเมริกานะคะ ยังไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับสาวโรเซ่ค่ะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวคร่าวๆนะคะ ของทั้ง 4 สาว blackpink ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า